ความจริงของโชคชะตาที่เราไม่อาจเลี่ยงถึงจุดกำเนิดและเริ่มต้นแต่ใช่ว่าเราไม่อาจกำหนดจุดสิ้นสุดของมันเพราะเส้นทางที่เราเลือกจะเป็นจุดตัดสินถึงจุดจบว่าจะเป็นเช่นไรสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับ เอฟ บี The Series กับเรื่อง Connect ตอนจบหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทางแฟนเพจ Facebook และ Instagram ในตอนที่หกความสับสนในตอนนี้มิสเตอร์คิมสั่งการลูกน้องมาเฟียของมันให้สะกดรอยตามชเวอีรังซึ่งมันก็ตามเธอจนมาถึงสวนสนุกร้างแห่งหนึ่งในยามวิกาลชเวอีรังหายตัวไปหลังจากที่ม้าหมุนเริ่มทำงานเจ้าหมอนั่นมันสอดส่องตามหาเธอโดยที่หารู้ไหมว่าม้าหมุนแห่งโชคชะตาได้หมุนวนมาหาเขาและพรากชีวิตเข้าไปด้วยมีดเล็กๆจากเงื้อมือหญิงสาวก่อนที่เธอจะกระทืบโทรศัพท์ทิ้งในส่วนมิสเตอร์คิมก็ได้มาปรึกษาลูกน้องคู่ใจว่าเราจะเก็บเรื่องนี้ไว้แค่พวกเราแค่นายกับฉันสองคนจะไม่แจ้งเบื้องบนว่าได้เจอกับตัวคอนเน็กตัดภาพมาที่สายสืบและลูกน้องเขาได้มาดูภาพกล้องวงจรปิดในวันที่แซดโดนลักพาตัวลูกน้องมันแค่ดูก็รู้ว่าไอ้ที่ปิดตานี่คือฮาดงซูไอเวรนั่นไม่น่าปล่อยมันไปเลยมันโดดตกสูงรอดมาได้แค่นี้คงเป็นงานสบายของมันแต่สายสืบชเวกลับมองออกว่าไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะเกี่ยวข้องนั่นไงไม่ใช่ฮาดงซูแต่มันเป็นโอจินซอกเตรียมกำลังเลยไปจับมันกันตัดกลับมาที่ชเวอีรังที่เธอมาที่สวนสนุกแห่งนี้เพราะมีเหตุผลมาหาเพื่อนเก่าที่กำลังหลับไหลอยู่และเรียกหาเขาคีดินตื่นได้แล้วอย่ามัวนอนเศร้าร่างที่ใหญ่โตค่อยๆลืมตาเลยลุกขึ้นเธอสั่งกับเขาว่าให้เก็บข้าวของหลังจากพรุ่งนี้เป็นต้นไปเราจะมีที่ที่ดีกว่าให้กินให้นอนมากกว่ารูนูอับอับเมนเมนแบบนี้จากนี้ไปเราจะบดขยี้ใครหน้าไหนก็ตามที่แสวงหาผลประโยชน์จากร่างกายของเราซึ่งคีดินก็คำรามออกมาพร้อมตอบรับความต้องการนั้นในส่วนดงซูเขาได้ถูกลักพาตัวมามาเจอร่างที่ถูกแขวนเอาไว้ซึ่งเมื่อจ้องมองเขาก็จำได้ว่านั่นคือหมอเถื่อนที่ผ่าตัดเขาก่อนหน้าโอจินซอกก็ให้เขาดูสัมผัสได้หรือเปล่าถึงความงามจากการใช้ร่างกายมนุษย์เป็นสื่อแกคงจำหมอคนนี้ได้แต่ดงซูก็ถามหาว่าแซดอยู่ไหนโอจินซอกเลยตอบจะรู้ไปทำไมแกจะช่วยหมอนั้นได้หรือไงดงซูนั้นหวั่นใจเลิกดึงคนบริสุทธิ์เข้ามาเกี่ยวได้แล้วก่อนที่โอจินซอกจะพล่ามต่อว่าเราสองคนต่างกันคนละขั้วเลยนะถึงเราจะเกิดมาบนโลกที่แสนไร้ค่าเหมือนกันแต่ฉันอยากขึ้นไปอยู่บนโลกแห่งความงามชั่วนิรันดร์กับแกที่อยากเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่ไม่ต้องการแกใบนี้แม้ว่าจะเกิดนอกโลกก็ตามฉันสร้างงานศิลปะส่วนแกก็ร้องเพลงสองเราได้พบกันราวกับปาฏิหาริย์ผ่านลูกตาที่ปลูกถ่ายการรวมทิศทางของชีวิตที่โชคชะตากำหนดไว้ช่างงดงามเหลือเกินว่าไหมหรือว่าแกจะรังเกียจดงสุก็ตอบว่าใช่ยังไม่ชัดอีกหรือไง ว่าแกมันน่ารังเกียจจินซอกก็บอกก็เถอะนาในสายตาของโลกแกกับฉันถูกปฏิบัติราวกับเป็นตัวประหลาดเหมือนกันแต่ตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิงความสัมพันธ์ที่ว่านั้นจะสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นความงามหรืออะไรที่เป็นรากฐานมากกว่าแสงกับเงาหยินกับหยางชายกับหญิงหากสิ่งที่อยู่ไกลกันเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวได้ว่าไงล่ะดงซูแกอยากอยู่กับฉันแบบตัวติดกันไหมล่ะดงซูก็บอกว่าไม่ตรรกะวิบัติแต่โอจินซอกบอกว่าเราควรจะเป็นหนึ่งเดียวกันโดยนำร่างของแกมาติดไว้ที่หัวของฉันดงซูรีบตอบกลับไปว่าไอ้โรคจิตตกลงว่าแซดอยู่ไหนกูมาตามคำสัญญาแล้วไงไปพาตัวแซดมาซึ่งโอจินซอกก็ทำตามคำบอกนำพาตัวแซดที่อยู่ในสภาพเลื่อนลอยสติสตาเลือนลางด้วยความเจ็บปวดทางร่างกายพูดก็แทบไม่เป็นประโยคดงซูได้เห็นสภาพแซดก็รีบขอโทษที่ลากเขาเข้ามาเกี่ยวด้วยขอโทษจริงๆโอจินซอกก็แนะนำให้แซดรู้จักว่านี่คือมือกีตาร์เดียวดายที่คุณตามหาก่อนที่มันจะเดินจากไปปล่อยให้ทั้งสองพูดกันโอจินซอกรีบขอโทษที่ทำให้คุณต้องเป็นอันตรายเพราะไอ้นั่นมันเป็นฆาตกรศิลปะศพแซดพอเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงโดนลากตัวมาเขาถูกใช้เป็นเหยื่อล่อให้ดงซูมาช่วยนี่เองดงซูกล่าวขอบคุณและขอโทษเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่คุณเอาเพลงผมไป cover ก่อนที่โอจินซอกจะกลับมาบอกว่าไม่ต้องพูดแล้วได้เวลาทดลองกันมันไม่รีรอรีบเดินมาหาดงซูใช้ครีมตัดนิ้วก้อยของเขาและสำแดงให้แซดเห็นว่านิ้วก้อยนี้มีความน่าอัศจรรย์มากเพียงใดแซดก็มึนงงกับภาพที่อยู่เบื้องหน้าจนเขาไม่ทันตั้งตัวว่านิ้วก้อยของเขาเองก็ถูกตัดในเวลาต่อมาซึ่งสิ่งที่โอจินซอกอยากรู้คือร่างกายของคอนเน็กสามารถเชื่อมประสานกับร่างกายอื่นหรือเปล่ามันเลยใช้แซดเป็นตัวทดลองนำนิ้วของดงซูไปเข้าหาร่างกายแซดปรากฏว่านิ้วที่ถูกตัดขาดกลับดึงดูดร่างกายที่ไม่ใช่เจ้าของของตนร่างกายที่อยู่ใกล้ที่สุดนั่นก็คือร่างของแซดปฏิปต่อเข้าไปอย่างรวดเร็วดงซูประหลาดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่โอจินซอกกับหัวเราะชอบใจว่าทฤษฎีที่เขาตั้งค่าไว้มันมีความเป็นไปได้แต่นั่นยังไม่พอเขาอยากรู้เพิ่มเติมและเอานิ้วที่ขาดของแซดมาเข้าใกล้มือของดงซูและร่างกายของดงซูก็เรียกหานิ้วที่อยู่ใกล้ๆและคืนสมานแผลกับนิ้วของแซดราวกับปาฏิหาริย์โอจินซอกมันชอบใจมากของพันเนี้ยเกิดมาบนโลกนี้ได้ยังไงวะมันยอดเยี่ยมไปเลยในเมื่อมันเป็นไปได้ความฝันของฉันก็จะเป็นจริงพลังที่เรียกว่าความอมตะแต่แซดกลับบอกว่านี่คือตัวประหลาดแกเป็นตัวอะไรกันแน่โอจินซอกก็เถียงให้อย่าพูดอย่างนั้นสินี่เรียกว่าปาฏิหาริย์ที่มีสิ่งมีชีวิตถูกสร้างในจักรวาลนี้ในที่สุดคนเน็กก็โผล่มาอย่าหาว่าเขาเป็นตัวประหลาดเลยคำนั้นมันไม่เหมาะมันคือตัวน่าอัศจรรย์ใจมากกว่าดงซูขอร้องมันว่าให้ปล่อยแซดไปดูสภาพของแซดสิไม่อาจรอดไปได้โอจินซอกก็ตอบว่าได้ได้ได้แต่ถ้าแกรับข้อเสนอของฉันแล้วก็ฉันจะยอมปล่อยแซดไปนั่นคือแก ยอมมาเป็นหนึ่งเดียวกับฉันโอจินซอกเจรจาเพื่อให้ดงซูตกลงกับเขาแลกกับชีวิตแซดซึ่งนั่นก็เป็นแรงกดดันชั้นดีสำหรับดงซูถ้าปล่อยนานต่อไปไม่รู้ว่าแซดจะอยู่ต่อได้อีกนานแค่ไหนจากสภาพแล้วคงอยู่ได้ไม่ถึงชั่วโมงตัดภาพมาที่มิสเตอร์คิมและแก๊งมาเฟียของเขาณตอนนี้ก็ได้เตรียมสรรพอาวุธเพื่อไปตามล่าตัว Connect สมบัติล้ำค่าที่ทำเงินได้อย่างมหาศาลไม่ทันจะวางแผนก็มีคนมาเคาะประตูซึ่งนั่นคือชเวอิรังมาเฟียก็ดีใจไม่ต้องออกตามหาให้เหนื่อยเธอก็บอกว่าฉันเบื่อการหนีแล้วเลยมาหาแทนฉันพาเพื่อนมาด้วยนะนั่นไงพวกมันหันมองไปทางเดียวกันไอ้มือขวานได้เห็นร่างที่ใหญ่โตก็ตกใจและถามว่าตัวอะไรวะตัวประหลาดหรอชเวอิรังก็ตอบว่าอุ๊บคำนั้นไม่ควรพูดนะเขาไม่ชอบมันเป็นคำต้องห้ามไอ้มือขวานมันก็ยังปากดีดูสิตัวประหลาดชัดๆประโยคนั้นทำให้คีดึงโกรธและเริ่มอาละวาดเจ้ามือขวานใช้ความว่องไวเข้าไปปักที่หัวใจของคีดึนแต่คีดึนกลับไม่เจ็บปวดร่างกายที่ใหญ่โตนี้มีความทนทานสูงชเวอิรังก็เอามีดคู่กายเข้ามาประจันหน้ากับนักเลงทั้งหลายเกิดการต่อสู้อย่างชุลมุนสองรุมสิบมีอยู่จริงจนกระทั่งเหลือแค่มิสเตอร์คิมหัวหน้าใหญ่ของพวกมันก็โดนคีดินตบเป็นลูกหมาและกระทืบซ้ำจนพุงแตกกระจัดกระจายแป๊บเดียวก็ตายหมดฝูงตัดภาพกลับมาที่สายสืบเขาได้รับรายงานว่าเรากู้รูปบางรูปในกล้องที่ตกหล่นได้แล้วงั้นในล่ะมาดูหน่อยทันทีที่สายสืบชเวดูรูปนั้นเลือดกำเดาของเขาก็ได้ไหลไหลเยอะมากกว่าปกติเลยโซแสดงว่าณที่แห่งนั้นคือเบาะแสชั้นดีเลยรีบประกาศตามทุกคนไปยังที่แห่งนั้นเราจะนำหน้าไปก่อนเรียกทุกหน่วยที่พอหาได้และแจ้งหน่วยสวาทด้วยตัดภาพมาที่ฮาดงซูที่อยู่ในห้องแช่แข็งร่างกายเย็นเยือกพร้อมกับแซดที่อยู่เบื้องหน้าเขาพยายามให้กำลังใจแซดบอกให้แซดมีชีวิตอยู่ต่อการที่แซดยังไม่ตายนั่นก็เพราะว่าฮาดงซูตอบรับข้อเสนอของโอจินซอกไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือเพื่อแค่ถ่วงเวลาแต่เขาพยายามเยียวยาจิตใจแซดให้สู้ไว้ก่อนอย่าพึ่งเลยแต่แซดก็พูดจากับเขาเพียงไม่กี่คำกล่าวคำขอโทษที่เอาเพลงมาและขอบคุณที่พยายามช่วยก่อนที่ลมหายใจโรยรินของแซดจะเลื่อนลอยและจากไปต่อหน้าต่อตาของฮาดงซูนั่นทำให้เขาโกรธโกรธมากจนทนไม่ไหวเขาต้องสลักร่างกายออกจากพันธนาการนี้ถึงแม้จะเจ็บปวดรวดร้าวผิวหนังและเนื้อเยื่อเส้นเลือดที่ขาดสะบั้นกระดูกที่ร้าวจนแตกหักจนข้อมือทั้งสองได้หลุดออกจากกุญแจมือแต่ก็ไม่นานร่างกายที่แตกหักออกไปก็ประสานกลับเป็นดังเดิมดงซูพยายามกระแทกประตูตู้แช่โดยความที่มันเป็นเหล็กประตูตู้แช่ที่ตบกระทบเลยดังตุ้งแช่ตุ้งแช่ทำให้โอจินซอกได้ยินเลยเชยชมดิ้นหลุดจากที่ล็อกไว้หรอเฮ้ยเก่งจังเลยนะเนี่ยในขณะนั้นชเวอิรังและคีดึนก็ได้มาถึงที่นี่แต่คีดึนนั้นอ่อนล้าเนื่องจากอาละวาดหนักเธอเลยบอกให้เขารออยู่ตรงนี้ก่อนพักผ่อนเสียเถอะพี่ชายร่างยักษ์ใหญ่โต ก็ไปนอนกอดตุ๊กตาพักเพื่อเอาแรงชเวอีรังเข้ามาที่นี่เพียงลำพังเข้ามาตามสืบจนกระทั่งมาเจอกับหมอเถื่อนที่โดนห้อยตรงเตงแต่ก็ยังไม่เจอใครแต่เธอก็ได้ยินเสียงดังตุ้งแช่ตุ้งแช่ดังมาจากด้านบนเลยไปตามเสียงนั่นจนมาเจอบานประตูและถามว่านั่นใครซึ่งดงซูก็จำได้ว่าอีรังใช่ไหมเปิดประตูให้หน่อยอีรังก็พยายามดึงประตูเต็มที่แต่มันถูกล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนาและในเสี้ยววินาทีนั้นท่อนเหล็กก็ได้ลอยมาออจินซอกฟาดใส่เธอจนเกิดบาดแผลซึ่งมันก็ถามกับเธอว่าเป็นใครอีรังไม่ทันตอบร่างกายของเธอก็ตอบให้เพราะบาดแผลนั่นได้สมานหายไปต่อหน้าต่อตาโอจินซอกมันเลยยิ้มออกมามีผู้หญิงด้วยเหรอดงซูที่อยู่ด้านในตอนนี้ก็ได้แต่สงสัยเกิดอะไรขึ้นณตอนนี้อีรังกับโอจินซอกกำลังเผชิญหน้ากันอีรังเลยพยายามถ่วงเวลาเงินทั้งหมดเนี่ยใช้เยอะสิท่าฉันนึกถึงรายละเอียดของศิลปะศพมันพิเศษในหลากหลายด้านแต่ฉากหลังแกก็ทุ่มสุดตัวเลยใช่ไหมล่ะที่เธอพยายามพล่ามเพื่อถ่วงเวลานั่นก็เพื่อให้คีดินมีเวลาพักฟื้นร่างกายโอจินซอกก็คุยกับเธอถามว่าความสามารถร่างกายของพวกแกส่งต่อให้คนรุ่นต่อไปได้ไหมอีรังก็อยากรู้เหมือนกันนี่แกสนใจด้วยเหรอก่อนที่เธอจะควักมีดคู่ใจออกมาอยากรู้จังว่าฆาตกรรวยๆรสนิยมเป็นยังไงอยากยึดร่างกายของดงซูเพื่อทำลูกกับฉันหรือว่าแกอยากยึดร่างฉันเพื่อทำลูกกับดงซูดีล่ะอย่างแกน่าจะชอบอย่างหลังนะเพราะแกมันหน้าตัวเมียเหมาะแล้วที่มีร่างกายเป็นผู้หญิงแต่กูไม่ให้เว้ยโดยส่วนตัวฉันอยากให้แกตายโหงอยู่ที่นี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงเธอก็บุกเข้าจู่โจมโอจินซอกมันก็รับมืออย่างเต็มที่อีรังที่มีร่างกายอมตะไม่ต้องเกรงกลัวต่อความเจ็บปวดเธอทุ่มสุดตัวด้วยหมัดมวยที่เธอมีแต่อาวุธของมันยาวกว่าทำให้ระยะการโจมตีของเธอเข้าถึงได้ยากลำบากถึงแม้เธอจะต่อสู้เก่งแต่ก็ยังเพลียพล้ำต่ออาวุธที่มีความเสียเปรียบและร่างกายที่เป็นหญิงก็ยอมต้องแพ้แพ้ชายเพราะมันใช้ความชำนาญพื้นที่เลยถีบยอดอกเธอทำให้อีรังตกลงมายังชั้นล่างกระดูกกระเดี่ยวดังกรอบแกรบเลยก่อนที่เธอจะลุกขึ้นมาแล้วรอให้ร่างกายประสานคืนชีพทันใดนั้นเองก็มีเสียงรถคันหนึ่งขับเคลื่อนเข้ามาซึ่งนั่นเป็นเสียงรถของสายสืบกับลูกน้องคู่ใจที่มากันสองคนโอจินซอกเลือกที่จะเดินหนีไม่งั้นคงโดนจับตัดภาพมาที่อีรังเธอก็ได้มาช่วยดงซูเปิดประตูที่ล็อกพาเขาออกมาจากห้องแช่แข็งประโยคแรกที่ดงซูถามคือเป็นอะไรไหมเธอก็ตอบว่าฉันยังโอเคอย่ามัวเสียเวลามีคนมาที่นี่แต่ไม่รู้ว่าใครไอเวรนั่นวิ่งหนีขึ้นไปทางด้านนั้นนายไปจัดการเธอเป็นธุระของนายเดี๋ยวฉันจะดูที่นี่เองไปจัดการมันซะไม่ว่าจะเป็นโชคชะตาหรืออะไรก็ตามแต่มันจะจบแค่นี้อนาคตต้องถูกเปลี่ยนไปให้ได้นั่นคือคำพูดของอีรังก่อนจะแยกทางกับดงซู สายสืบชเวกับลูกน้องแยกกันออกเป็นสองทางเพื่อปิดทางออกและบุกเข้าไปพร้อมกันแต่สายสืบก็เจอกับเจ้ายักษ์ใหญ่ที่กำลังหลับเดินมาปลุกให้เขาตื่นเขาเลยพยายามจะต่อสู้แต่สายสืบชเวก็ลั่นไกใส่เขาเสียก่อนนัดแรกเสียงปืนนั่นทำให้ลูกน้องได้ยินแต่ลูกน้องไม่ทันจะมาช่วยลูกพี่ก็โดนโอจินซอกบักเสียบคอเสียก่อนพี่ยักษ์ที่โดนลั่นไกนัดแรกไม่เป็นไรนัดที่สองก็นอนแน่นิ่งและสายสืบชเวก็ได้เห็นว่าหมอนี่ก็มีร่างกายคงกระพันเช่นกันเพราะแผลสามารถหายได้อย่างรวดเร็วเป็นคนเน็กหรอทันทีที่ดีขึ้นลุกขึ้นมาสายสืบชเวก็ทำอะไรไม่ได้แถมอีรังก็มาประจันหน้าด้วยถึงเขาจะมีปืนแต่ก็ฆ่าพวกเขาทั้งสองไม่ได้หรอกอีรังเลยเจรจาคุณต้องโดนเก็บแล้วล่ะโทษฐานที่รู้มากเกินไปสายสืบชเวก็จำเธอได้จากภาพกล้องวงจรปิดที่ได้เห็นบนตึกทำงานของโอจินซอกอีรังก็เสียใจเฮ้อยังอุตส่าห์พูดเนาะคุณน่าจะทำเป็นไม่รู้เรื่องไปซะสายสืบเลยถามกับเธอว่าโอจินซอกอยู่ที่นี่หรือเปล่าดงซูก็ด้วยอีรังก็โต้ตอบอย่างใจเย็นจะรู้ไปทำไมยังไงคุณก็ต้องตายอยู่ที่นี่สายสืบเลยบอกว่าต่อให้ต้องตายฉันก็อยากเปิดเผยความจริงนั่นคือหน้าที่ของตำรวจสายสืบอย่างฉันอีรังก็ชื่นชมช่างประเสริฐจริงๆแต่ก็โชคร้ายด้วยนะถ้าคุณไม่รู้มากเกินไปฉันคงช่วยไปแล้วคอนเน็กอย่างเราทำทุกวิธีทางเพื่อเอาตัวรอดฆ่าสายสืบไปสักคนแค่นั้นไม่ระคายมือหรอกสายสืบถึงกับปาดเหงื่อชีวิตของฉันเจอเรื่องแย่ๆมาเยอะแต่เทียบกับเธอไม่ติดเลยสินะบอกตามตรงฉันนึกภาพไม่ออกเลยว่าชีวิตที่ผ่านมาเธอกับฮาดงซูใช้ชีวิตลำบากกันแค่ไหนประโยคนั้นทำให้อีรังถึงกับน้ำตาคลอไม่คิดว่าจะมีมนุษย์ใส่ใจความเป็นอยู่ของพวกเขาด้วยในส่วนดงซูตอนนี้เขาก็ได้จับหาอาวุธเพื่อตามล่าโอจินซอกทวงคืนดวงตาของเขานี่คือเวลาของการเตรียมใจที่เขาจะฆ่าใครสักคนส่วนโอจินซอกตอนนี้เขาได้ปืนพกที่แย่งมาจากตำรวจเลยคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันเป่าขมับแกจะหยุดการเคลื่อนไหวของร่างกายได้ชั่วคราวหรือเปล่านะถ้าเกิดหยุดการเคลื่อนไหวได้ครั้งหน้าที่ลืมตาตื่นขึ้นมาร่างกายของแกก็จะถูกยึดโอจินซอกก็ได้แต่พล่ามทั้งที่ร่างกายตอนนี้รวดร้าวเจ็บปวดด้วยฤทธิ์มะเร็งที่ผ่านมานั้นเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อยื้อชีวิตตอนนี้เขาได้เปิดเพลงเพื่อล่อดงซูเข้ามาและพูดไปว่าที่ผ่านมาล่ะแกใช้ชีวิตยังไงฝันลมๆแรงๆว่าจะใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไปอย่างนั้นนะเหรอและทั้งสองก็ได้เผชิญหน้ากันดงซูบอกว่าฉันไม่เหมือนแกถ้าเป็นไปได้แล้วก็ฉันก็อยากใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาแต่มันคงไม่มีวันที่ฉันจะยกร่างกายให้กับแกทั้งสองได้จ้องหน้ากันเพื่อหยั่งเชิงกันและกันทันทีที่ดงซูก้าวย่างเข้ามามันก็ใช้ปืนลั่นไกไอ้นี่มันโกงไม่บอกว่าไม่มีปืนแต่ใช่ว่าดงซูจะถอยถึงแม้จะโดนยิงที่หัวใจ ก็ยังก้าวมายิงโดนขาก็ยังฝืนทนยิงโดนไหล่ก็ตะเกียกตะกายจนกระทั่งเข้าใกล้มันเลือดกลบปากก็ยังลุกฝืนทนโดนลูกตาอีกดวงร่างกายก็สมานแต่มันก็เจ็บความเจ็บปวดนี้ยอมทุกอย่างเพื่อเข้าถึงดวงตานั่นดวงตาที่เขาสูญเสียไปจนกระทั่งดงซูคว้าปืนได้และปัดปืนทิ้งดงซูอยากจะสู้มันสักหมัดแต่เขากลับล้มลงเพราะด้วยความเจ็บปวดตามร่างกายแต่ร่างกายของเขาก็พยายามสมานบาดแผลมากมายที่เกิดขึ้นก่อนหน้าจากลูกกระสุนราวสิบนัดที่กระแทกใส่ร่างกายของเขาเมื่อร่างกายเริ่มฟื้นคืนชีพสมานกลับเป็นดังเดิมดวงตาก็เช่นกันดวงตาที่ขาดหายไปร่างต้นได้เรียกหาทำให้โอจินซอกที่อยู่ใกล้เริ่มเจ็บปวดลูกตาแว่นของเขากระเด็นออกไปเพราะว่าดวงตานั่นกำลังจะทะลักออกมาโอจินซอกบิดลูกตาตัวเองเอาไว้แต่ดงซูที่ลุกขึ้นมาได้ตอนนี้ดวงตาข้างซ้ายของเขากำลังจะหายดีเหลือแค่ตาข้างขวาที่เขาต้องทวงคืนกลับมาเลยเปิดผ้าเปิดตาสั่งการร่างกายที่ขาดหายไปว่าจงกลับมาจงกลับมาโอจินซอกต้องถอยให้ไกลถ้าไม่อยากเสียลูกตาไปเขาเลยพยายามฟันดงซูแต่ดงซูก็จับข้อมือของเขาเอาไว้และหักกระดูกข้อมือมาโอจินซอกได้จ้องไปที่ในตาของมันในตาที่เขาสูญเสียไปกลับมาลูกพ่อกลับมาและแล้วดวงตาที่สาบสูญชิ้นส่วนร่างกายที่ขาดหายก็ได้คืนสู่ร่างกายตนดงซูมีลูกตาครบสองดวงซึ่งการฟื้นฟูร่างกายของเขาก็สร้างบาดแผลให้กับโอจินซอกทำให้เขาได้จังหวะในการจ้วงแทงมันแต่อีรังก็ห้ามเอาไว้เดี๋ยวก่อนสายสืบอีกเช่นกันฉันขอละพอได้แล้วแต่ดงซูนั้นไม่ฟังเขาแค้นมันใจจะขาดสายสืบเลยอธิบายไม่ว่าหมอนี่จะเป็นฆาตกรที่โหดเหี้ยมและเลวร้ายแค่ไหนถ้านายฆ่ามันไปฉันก็ไม่มีทางเลือกนอกจากดำเนินคดีกับนายเพราะนายจะเป็นฆาตกรเหมือนกันอยากเป็นเหมือนมันนักหรือไงดงซูก็โต้เถียงว่าไอเดนมนุษย์นี่พรากหลายชีวิตที่มีค่าไปนะสายสืบก็ตอบว่างั้นหรอพอได้แล้วจบแค่นี้ปล่อยมีดปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเองนายรีบไปจากที่นี่เถอะใหญ่นั่นรอนายอยู่นะซึ่งนั่นก็คืออีรังดงซูและยอมปล่อยมือพอเห็นว่าอีรังไม่ได้สนับสนุนความคิดของเขาสายสืบได้แจ้งว่าอีกไม่นานหน่วยสวาทจะบุกมาที่นี่พวกนั้นไม่สนเรื่องราวของนายหรอกเพราะงั้นรอดไปให้ได้เดี๋ยวที่เหลือฉันจัดการเองในตอนนั้นอีรังก็สัมผัสได้ถึงบางอย่างที่กำลังใกล้เข้ามาเลยบอกดงซูเราต้องไปแล้วพวกนั้นมากันแล้วไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มาเป็นเครื่องบินอีรังเลยพาดงซูหนีเหลือแค่สายสืบชเวกับโอจินซอกตอนนี้สายสืบชเวได้มีเลือดกำเดาไหลและโอจินซอกที่สูญเสียดวงตาใหม่ไปร่างกายของเขาก็มีเนื้อเยื่อไหลออกมาเหมือนกับว่ายังมีบางส่วนที่ตกค้างอยู่เช็คเช่นเดียวกันกับนิ้วของแซดที่มันเคยเป็นของดงซูถึงแม้แซดจะตายไปแล้วแต่นิ้วนี้ยังคงขยับได้คีดินพิยักษ์ใหญ่ของเราก็หวาดกลัวเสียงเครื่องบินเขาปิดหู ไม่อยากรับฟังร่างกายสั่นระรัวด้วยความกลัว ดงซูและอีรังตอนนี้กำลังวิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอด แต่ก็รู้อยู่แล้วว่าตึกทั้งตึกโดนล้อมไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็มีแต่เสียงหวอก่อนที่จะมีเครื่องบินหนึ่งลำสองลำสามลำหลายล้อมขึ้นมาเพ่งเล็งมาที่พวกเขามีมากมายจนนับไม่ถ้วน ก่อนที่ซีรีส์เรื่องนี้จะจบลง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับซีรีส์ดังจากเกาหลีเรื่อง Connect เช่นเคยนะครับ หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย